สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกเจ็ดคตใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี สามารถจอดรถได้ตรงหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ขยสิบแปด เจ็ดคต แล้วเดินเท้าต่อไปยังตัวน้ำตก ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรค่ะ เริ่มมาก็เจองานยากเลยค่ะ ต้องเดินลุยน้ำข้ามลำธารเพื่อข้ามไปอีกฝั่ง ระยะทางเหมือนจะใกล้ แต่พอเดินจริงรู้สึกไกลมากเลยค่ะ เพราะน้ำค่อนข้างแรง บวกกับมองไม่เห็นพื้นหินที่จะเหยียบ ต้องค่อยๆเดินก้าวไป ยังดีที่มีเชือกให้คอยจับ ไม่อย่างนั้นคงเดินทรงตัวลำบากค่ะ เดินข้ามลำธารมาก็จะเจอกับทางเดินที่เป็นพื้นดิน ทางเดินบางช่วงเต็มไปด้วยรากไม้และก้อนหิน แต่ก็สามารถเดินผ่านได้ไม่ยากค่ะ สองข้างทางอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ทางเดินบางช่วงเป็นดินโคลนค่ะ เวลาจะเดินต้องคอยมองทาง ถ้าเผลอไม่มองทาง มีหวังก้นจ้ำเบ้าแน่ๆค่ะ บางช่วงต้องเดินข้ามทางที่เป็นรากไม้ใหญ่และก้อนหิน มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆ คู่กับวิวธรรมชาติตลอดทางเดินค่ะ ทางเดินบางช่วงมีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทาง แต่สามารถเดินข้ามผ่านได้ค่ะ ป่าไม้ที่นี่อุดมสมบูรณ์ เขียวขจี ดีต่อใจจังเลยค่ะ ระหว่างเดินไปก็มองหาเห็ดแชมเปญกันไปตลอดทางเลยค่ะ ในที่สุดก็เจอน้องเห็ดแชมเปญแล้วค่ะ ดูน่ารักตะมุตะมิดีค่ะ เจอต้นไม้ล้มขวางทางอีกแล้วค่ะ จะสไลด์ตัวข้ามผ่านไปก็จะดูเป็นสายบู๊เกิน เดินข้ามเอาดีกว่าค่ะ ระหว่างทางเดินจะเจอลำธารทั้งตื้นและลึกให้ข้ามอยู่หลายลำธารค่ะ ธรรมชาติที่นี่มองไปทางไหนก็ดูร่มรื่นไปหมดเลยค่ะ ทางเดินบางช่วงต้องก้มตัวลงเดิน เนื่องจากมีกิ่งไม้ห้อยลงมา ทางเดินช่วงนี้เหมือนเดินเข้าสู่อุโมงค์ต้นไม้เลยค่ะ มีจุดให้ได้แวะพักเล่นน้ำอยู่หลายจุดเลยค่ะ เดินมาเจอน้องเห็ดแชมเปญอีกแล้วค่ะ แวะเก็บภาพกันสักหน่อย เจอทางเดินข้ามลำธารที่ต้องใช้ทักษะการทรงตัวอีกแล้วค่ะ บริเวณนี้น้ำค่อนข้างลึกค่ะ กว่าจะข้ามถึงฝั่ง ทำเอาหายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ แสงแดดที่ลอดผ่านต้นไม้ เกิดเป็นเงาสะท้อนกับพื้นดินและพื้นน้ำ เป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยค่ะ สีเขียวอ่อนของต้นไม้ที่สะท้อนกับแสงแดด ทำให้ดูแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆค่ะ ทางเดินช่วงนี้จะเป็นเนินหินและมีความชันเล็กน้อย ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินค่ะ ระหว่างทางเดินจะเป็นการเดินขนานกับลำธารไปเรื่อยๆ ทำให้เราได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดทางค่ะ เราว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ เห็นความใสของสายน้ำแล้วอดใจไม่ไหว เลยแวะเอาเท้าแช่น้ำกันสักนิดค่ะ ธรรมชาติที่นี่ช่วยฮีลใจได้ดีเลยค่ะ ทางเดินช่วงนี้เป็นป่าค่อนข้างรกทึบ เหมือนเราเดินหายตัวเข้าไปในป่าเลยค่ะ เดินมาเจอจุดวัดกายและใจอีกแล้วค่ะ บริเวณนี้น้ำค่อนข้างเชี่ยว ทั้งที่เรารู้สึกว่าตั้งหลักดีแล้ว แต่ก็ยังโดนสายน้ำพัดจนเซ ถ้าไม่มีเชือกไว้ให้จับ คงโดนน้ำพัดไปแน่ๆเลยค่ะ โดยส่วนตัวเราชอบที่นี่นะ เพราะมีบรรยากาศธรรมชาติที่ร่มรื่นและอุดมสมบูรณ์ตลอดทางเดิน ถึงแล้วค่ะ น้ำตกเจ็ดคตใหญ่ สวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วหายเหนื่อย โชคดีมากเลยค่ะ ที่เรามาแล้วได้เจอน้ำเยอะ และที่โชคดีที่สุดคือไม่มีฝนตกลงมา เพราะถ้าฝนตกลงมา การเดินข้ามลำธารที่ต้องจับเชือกข้ามทั้งสามจุด น่าจะเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้เรามาไม่ถึงตัวน้ำตกค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ